สวัสดีครับ พบกับคลิปการเกษตรดีๆทางช่อง Pora Media อีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงปุ๋ยชนิดหนึ่งที่หาง่าย ราคาไม่แพง แต่ก็มีประโยชน์มากอย่างน่าทึ่งเลยทีเดียวครับ ปุ๋ยที่ว่านี้ก็คือ ปุ๋ยมูลไส้เดือนนั่นเองครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับปุ๋ยมูลไส้เดือนกันก่อนครับ ว่าคืออะไรมาจากไหน และมีประโยชน์อย่างไรบ้าง ซึ่งผมได้ทำการสรุปไว้เป็นข้อๆ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก็ขอเชิญติดตามรับชมกันได้เลยครับ ปุ๋ยมูลไส้เดือนก็คือ ปุ๋ยอินทรีย์ประเภทหนึ่งที่ได้มาจากมูลหรือขี้ของตัวไส้เดือนที่เลี้ยงไว้นั่นเองครับ ซึ่งอาหารที่ใช้เลี้ยงไส้เดือนนั้น ส่วนมากก็จะเป็นขี้วัว หรือเศษพืชผัก และวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรต่างๆก็ได้ครับ แต่ที่นิยมใช้กันมาก และมีความสะดวกก็จะเป็นขี้วัวนม ซึ่งจะมีธาตุอาหารค่อนข้างมากกว่าการใช้ขี้วัวแบบทั่วไปครับ สำหรับประโยชน์ของมูลไส้เดือนนั้น ก็มีหลากหลายมากครับ ที่คัดมาเด่นๆเลย ก็จะมีประมาณ 7 อย่างดังนี้ครับ 1. มีธาตุอาหารครบถ้วน มูลไส้เดือนมีธาตุอาหารหลัก NPK ธาตุอาหารรอง รวมทั้งจุลธาตุต่างๆ ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของต้นพืช ส่วนปริมาณธาตุอาหารจะมีมากน้อยเพียงใดนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับวัสดุที่นำมาใช้เลี้ยงไส้เดือนนั่นเองครับ 2. ช่วยบำรุงดิน มูลไส้เดือนช่วยปรับปรุงโครงสร้างของดินให้ร่วนซุย ทำให้เกิดช่องว่างของอากาศ น้ำจึงสามารถไหลผ่านได้ดี รากพืชสามารถชอนไชดูดธาตุอาหารและน้ำได้ดีมากขึ้น มูลไส้เดือนนอกจากจะช่วยเพิ่มธาตุอาหารพืชให้กับดินแล้วนะครับ ก็ยังเป็นแหล่งอาหารของสัตว์เล็กๆ และจุลินทรีย์ต่างๆ ที่อาศัยอยู่ในดิน ส่งผลให้ดินเกิดความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ 3. เป็นปุ๋ยเย็น มูลไส้เดือนเมื่อซื้อมาใหม่ๆ หรือตักมาจากกะละมังไส้เดือนที่เลี้ยงเอง ก็สามารถนำไปใส่ให้กับต้นไม้ได้เลยครับ โดยไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้ ซึ่งไม่เหมือนกับปุ๋ยคอกแบบอื่นๆ ที่ต้องผ่านการหมักก่อน ถึงจะนำมาใช้ได้ รวมทั้งหากเผลอใส่มากเกินไป ก็ไม่ทำให้ต้นไม้ตายอีกด้วยครับ 4. ปุ๋ยจานด่วน มูลไส้เดือนเป็นวัสดุอินทรีย์ที่ผ่านการย่อยสลายของไส้เดือนมาแล้ว จึงมีโมเลกุลขนาดเล็ก ต้นไม้สามารถดูดซับไปใช้งานได้ง่าย และเร็วกว่าปุ๋ยคอกทั่วไป ดังนั้นการใส่มูลไส้เดือน จะทำให้ต้นพืชของเราตอบสนองและก็เจริญเติบโตได้ไวกว่าการใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักทั่วไปนั่นเองครับ 5. เพิ่มฟอสฟอรัส มูลไส้เดือนมีเอนไซม์และจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อต้นพืชอยู่จำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีจุลินทรีย์พิเศษชนิดหนึ่งที่สามารถเพิ่มธาตุฟอสฟอรัสให้กับดิน ทำให้ดินมีธาตุอาหารเพิ่มขึ้นได้อีกด้วยครับ 6. ขจัดไส้เดือนฝอย ปกติแล้วไส้เดือนฝอยถือเป็นศัตรูพืชตัวร้ายที่สร้างความเสียหายให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ รวมทั้งวิธีการกำจัดให้หมดไปก็ทำได้ยาก การใช้มูลไส้เดือนถือเป็นทางเลือกหนึ่งในการกำจัดไส้เดือนฝอยโดยวิธีธรรมชาติ ซึ่งมูลไส้เดือนจะช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ที่สามารถขับสารที่เป็นพิษต่อไส้เดือนฝอย ทำให้สามารถควบคุมปริมาณไส้เดือนฝอยในดินได้นั่นเองครับ 7. ปลอดภัย 100% มูลไส้เดือนนั้นนะครับ ผลิตจากวัสดุอินทรีย์ จึงมีความปลอดภัยต่อธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ผลผลิตที่ได้จากการใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือน ก็ยังปลอดภัยต่อผู้บริโภคอีกด้วยครับ จากข้อดีทั้งหมดที่กล่าวมา จะเห็นว่าปุ๋ยมูลไส้เดือนนั้น มีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวครับ วิธีการใช้งานก็ง่าย แถมยังราคาถูก และยังสามารถผลิตขึ้นมาใช้งานเองได้ จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร หรือวัสดุเหลือใช้ในครัวเรือนก็ได้ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ